สวัสดีครับ สวัสดีนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับณพงศ์นะครับจะพามาดูรีวิวนะครับอ่าเป็นรถกระบะพันแก่งนะครับรถปีใหม่ๆนะครับเลขไมล์น้อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวณพงศ์จะพาชมนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นบอกก่อนนะครับ ตัวที่แล้วนะครับณพงศ์พาดูอ่าโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์นะครับตัวนั้นทางเต็นท์ของเราก็ขายออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นกระบะพันแก่งนะครับรถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆเลยนะครับ เป็น CHEVROLET COLORADO New X-Cab นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซีดีเซลนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราเรามาดูนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับตัวนี้นะครับเดิมทุกจุดของโรงงานเลยนะครับ สาวกเชฟนะครับที่ดูตัวนี้อยู่นะครับ ให้รีบตัดสินใจเลยนะครับ ถ้าช้าแม้แต่วันเดียวนะครับ ท่านอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับเชฟโรเลตตัวนี้นะครับมีอะไรดีนะครับ เรามาดูกันนิดนึงนะครับ อ่ะสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่ณพงศ์บอกนะครับ ตัวนี้นะครับค่อนข้างใหม่กิ๊กเลยนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับหรือปี หกสอง นะครับ ตัวนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับ สภาพค่อนข้างใหม่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูชุดหน้านะครับ ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์เชฟโรเลตนะครับใหม่กิ๊กไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับเป็นชุดโครเมียมเลยนะครับ ค่อนข้างดูดีเลยนะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวเราไล่มาดูนะครับ ตาไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสว่างไสวแน่นอนนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกจากโรงงานเลยนะครับอ่าไล่มาดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กอลอยนะครับ ขอบ สิบหก นะครับ เป็นแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นของเชฟโรเลตเลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ พร้อมกับยางปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้อ่าไล่มาดูนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโลโก้นะครับ เป็นรุ่นโคโลราโดนะครับ ตัวนี้มาดูที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างนะครับ ดูเลยครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับอ่าไฟเลี้ยวนะครับ จะมีหูไฟตรงนี้นะครับอ่าดูนะครับ ค่อนข้างใหม่เอี่ยมเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไล่มาดูรอบคันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ตัวนี้ที่เปิดนะครับ ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์นะครับ แอล ที นะครับ คือตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้ แอล ที นะครับ สัญลักษณ์โลโก้นะครับ ค่อนข้างใหม่กิ๊กไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดูราแม็กดีเซลนะครับ Colorado New X-Cab นะครับอ่าเดี๋ยวเราไล่มาดูตัวนี้นะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ ดูได้เลยนะครับ คันนี้ค่อนข้างใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ยังไม่มีริ้วรอยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งนั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่ได้บรรทุกหนักมาแน่นอนนะครับ คันนี้ใหม่กิ๊กเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปชมห้องโดยสารกันต่อนะครับ ว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรดีๆ ให้ท่านดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ห้องโดยสารนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ ดูนะครับ มันสวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีริ้วรอย ไม่มีที่ติเลยนะครับ เราไล่ดูจากฝาประตูรถเลยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับอ่าไล่มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ และยังมี airbag นะครับ หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ดูนะครับคอนโซลนะครับ ยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับคันนี้ ส่วนคอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเครื่องเสียงนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตัวนี้ออปชันค่อนข้างดีนะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ แล้วมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก speed นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับแอร์นะครับ เป็นแอร์ manual นะครับ ปรับได้ สี่ ระดับเลยนะครับ คันนี้เราไล่มาดูเบาะเลยนะครับ คันนี้เบาะเดิมโรงงานนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ตัวนี้สีเทาดำนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยกิ๊บเลยนะครับ ที่พักแขนพวกนี้นะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ตัวนี้ดูด้านหลังนะครับ ที่นั่งคนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ยังใหม่กิ๊กเลยนะครับ ยังไม่มีรอยเปื้อนแม้แต่นิดเดียวนะครับดูห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใหม่กิ๊กเลยนะครับ ถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ตัวนี้สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับสำหรับไฟนะครับดูนะครับ ตัวนี้ติดหมดเลยนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้เป็นรถค่อนข้างใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรดีๆ ให้ท่านดูนะครับ ตัวนี้เราไปดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดูราแม็กนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้ และตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยสาม หกสิบสาม แรงม้าเลยนะครับ เป็นรถยุโรปนะครับ เป็นรถกระบะพันแกร่งนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไล่มาดู ฝากระโปรงหน้านะครับ ตัวนี้ เม็ดอาร์คทุกตัวนะครับ ไม่มีรอยริ้วรอยต่อเลยนะครับ แสดงว่าไม่มีการชนหรือกระแทกมาแม้แต่นิดเดียวนะครับ ส่วนแผ่นรองกันความร้อนนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีขนขึ้นเลยนะครับ ยังใหม่กิ๊กเลยนะครับ ส่วนห้องเครื่องนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีการคลายตัวเลยนะครับ ยังไม่มีการเปิดฝาน็อตเลยนะครับ ไล่มาดูคานหน้านะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ไม่มีรอยต่อเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ ท่านที่จะซื้อรถคันนี้นะครับ ให้มั่นใจได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูออฟโปรโมชั่นดีๆของเรากันบ้างนะครับ ว่าท่านจะได้อะไรดีๆกับรถคันนี้ไปบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ แน่นอนนะครับ ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับสองดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหกเดือนนะครับ และอันดับสามนะครับ ตัวนี้นะครับขับฟรีสามเดือนนะครับ แต่ตัวขับฟรีสามเดือนเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของธนาคารนะครับอ่าสำหรับคันนี้นะครับ Chevrolet Colorado New X-Cab นะครับ เป็นตัว แอล ที นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ กับราคาเพียงแค่ สามแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ รถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ราคานะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทำไมลูกค้าต้องซื้อคันนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถแบรนด์อื่นๆนะครับ รถปี สิบเก้า นะครับ ตัวนี้ราคาถูกสุดนะครับ ลดลงมาได้เกือบ สองแสน บาทเลยนะครับ เป็นกระบะพันแกร่งนะครับตระกูลยุโรปให้มั่นใจได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถติดต่อกับณพงษ์ได้โดยตรงนะครับ โทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง เก้า ท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับณพงษ์มีกำลังใจดีๆทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับณพงษ์ขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับ บุญรักษาครับ สวัสดีครับ